Mari-P Channel วุ่นรักนักเย็บตอนที่เก้าแพ้แฟนเก่า ด้านลินิน นี่ แบบนี้สวยไหม ไม่ คนที่ไม่แม้แต่จะลืมตามามอง ฉันส่งภาพชุดสเก็ตเป็นชุดที่ยี่สิบแปดแล้วมั้ง เขาก็ยังบอกว่ามันไม่สวยสักชุด เริ่มชักจะหมดกำลังใจวาดแล้วนะ เขาไม่สนใจจะดูด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ตั้งใจเลย เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ อะไรอ่ะ นายไม่ตั้งใจอ่ะ ถ้าฉันทำได้ฉันจะได้เงินแบบ ห้าพัน บาทเลยนะ ฉันจะต้องคิดให้ออก นายเข้าใจไหม ยิ่งเวลาที่พวกทวงหนี้โหดมันใกล้เข้ามา ฉันก็ยิ่งต้องรีบ ประโยคของฉันทำให้คนที่หลับลืมตาขึ้นมามองฉัน แล้วกดหัวฉันลง จะวาดรูปอีกนานมะ นี่ตีสามแล้วนะ ไม่เอา ฉันจะไปนอนห้องนู้น จะมานอนกับนายได้ยังไงเล่าฉันเป็นผู้หญิงนะ นายจะให้ผู้หญิงมานอนมั่วซั่วไม่ได้นะ แล้วอีกอย่าง ฉันยังไม่เสร็จเลยจะให้นอนอะไร ฉันเอาเท้ายันคนที่อยากจะนอนอะไรนักหนาให้ออกไปไกลๆ ฉันกลับมาสู่หมวดทำงานอีกครั้ง ฉันคิดถึงชุดที่ถ้าฉันใส่เป็นเพื่อนเจ้าสาว แล้วจะใส่แล้วสวย แต่ถ้าฉันจะใส่ได้สวยก็ต้องเป็นชุดที่เป็นแนวทางการหน่อย โอ้ย จะทำยังไงมันก็คิดไม่ออกอะไหนติดตรงไหนบอกมาทีได้มะ คนที่หงุดหงิดที่ฉันไม่ยอมนอนสปริงตัวขึ้นมานั่ง โกนหนวดโกนเขาแล้วก็หล่อดีแฮะ ต่อไปอย่าปล่อยตัวเองให้เป็นโยคีอีกล่ะ ฉันส่งสมุดสเก็ตให้เขาดู แต่จะกี่ชุดเขาก็บอกว่ามันไม่ผ่าน นายไม่ได้ใส่ใจชุดด้วยซ้ำแค่เปิดผ่านๆ ไม่คุยกับแม่งละ ไม่ใส่ใจเลย เก็บไปถามพี่สองก็ได้ เพียงแค่สิ้นเสียง นิ้วเรียวก็ดีดเข้าที่หูของฉันเลย เอ้ยเจ็บ ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านอย่ามาตีโพยตีพายได้ไหมใครจะใส่ชุดแบบนี้ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว นี่ดู นี่คือชุดเจ้าสาวที่เป็นเมน แต่ชุดที่เธอวาดอีกนิดก็ชุดเจ้าสาวแล้ว เออ ก็ก็ใช่ไง แม่งยากนะเว้ย นายไม่ได้จบแฟชั่นมา มันต้องเป็นอะไรที่เข้าธีมกัน นี่ ฉันเลยยกตรงนี้ให้มันเป็นชุดไทยที่เข้ากับแบบเจ้าสาวไง ฉันเถียงคนที่ฟังทำท่าจะดีดหูฉันอีกครั้ง แต่ชุดเพื่อนเจ้าสาวไม่จำเป็นต้องเหมือนชุดเจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาวเด่นกว่าเจ้าสาวได้เหรอ แล้วไอ้ชุดแต่งงานนี่มันยังไง เจ้าสาวใส่ลูกไม้ขนาดนี้ ได้โจทย์เป็นคอบัวมาแทนที่จะมาวาดมั่วซั่วลากไปเรื่อย ไปตามหามาว่าคอนเซปต์งานคืออะไร แล้วค่อยขึ้นชิ้นงาน ฉันเนี่ยไม่ได้จบแฟชั่นมา แต่จบบริหารตอบได้เว้ย เจ้าสาวใส่ชุดลูกไม้เพื่อนเจ้าสาวก็ต้องลูกไม้หรือไง เข้าใจคำว่าลำดับความสำคัญไหม เจ้าสาวลูกไม้ออกแนวย้อนยุครัชกาลที่ห้าขนาดนี้ ได้โจทย์มาก็รู้แล้วสิว่าแฟนซี เธอวาดชุดคนใช้ลงไปยังได้เลย โหย เป็นจุดเลย มันก็จริงอย่างที่เขาว่า ฉันเลยลองร่างชุดเป็นเส้นดินสอแบบที่ไม่ตัดเส้น โดยมีคนที่ทำคิ้วขมวดดูอยู่ตลอดเวลา เออ แบบนี้ดีไหม ตั้งใจทำงานมันก็ดีนะลินินแต่หักโหมไปมันไม่ดี นายไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะฉันโอเคฉันกินกาแฟมาแล้วห้าแก้วเลยนะ ใช่ที่ไหนฉันห่วงตัวฉันเองเนี่ยตีสามแล้วแมวแถวนี้มันยังไม่ให้นอนเลย จะทำถึงกี่โมงพรุ่งนี้ป่วยไปห้าพันเนี่ยคุ้มไหมแล้วไอ้ห้าพันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ออกแบบใช่ไหม เออใช่ออกแบบจนกว่าลูกค้าจะพอใจขึ้น pattern ตัดเย็บชุดตัวอย่างแก้จนกว่าลูกค้าจะพอใจอีกตัดเย็บชุดทั้งหมดถึงจะได้ ห้าพัน บาทเนี่ย แต่มันก็โอเคสำหรับมือใหม่อย่างฉันที่จะได้ขึ้นงานชุดแรกนะ ยีนเออไม่สิต้องเรียกว่าภูสินะเอ้ยคนอื่นเรียกมันก็เฉยๆทำไมเธอเรียกแล้วมันจะกระจี้จัง ไหนเรียกใหม่ ภู อีกทีดิ ไอ้ภู โอ้โหนี่ขึ้นไอ้เลยเหรอตายซะเถอะ แล้วหัวฉันก็โดนกดให้นอนอีกแล้วจะให้นอนอะไรนักหนาจะไปนอนห้องนู้นไม่ทันที่ฉันจะได้ด่าอะไรคนตัวใหญ่ก็ทิ้งตรงมานอนข้างๆนี่ ทำไมถึงกลับมา นายหายไปตั้งสองอาทิตย์แล้วนะนึกว่าจะไม่กลับมาแล้ว เออเออไม่ได้คิดถึงหรอกหรอกนะ แค่แค่อยากรู้ โอ้ยแล้วทำไมฉันต้องพูดตะกุกตะกักด้วยนะแค่ถามเฉยๆเอง เพราะที่โรงพยาบาลจิตเวชมันทำให้ฉันเหมือนจะเป็นบ้าไงก็เลยกลับมา คำตอบที่ตอบออกมาส่งๆมันไม่ใช่เหตุผลสักนิด อยู่ที่นี่มีตุ๊กแกนายไม่บ้ากว่าเหรอไม่มีเหตุผลอื่นเลยเหรอ นี่แค่นี้เองเหรอ เอ้ยแล้วนี่ทำไมถึงไม่หลับสักทีฉันอยากจะนอนแล้วฉันเจอหมอทรมานมาทั้งวันแล้วเธอก็ควรจะนอนไม่ง่วงหรือไง จะทำงานจนตายเลยหรือไงเนี่ย ถ้าหลับแล้วแล้วนายหายไปอีกล่ะ เออกลัวฉันหายไปเหรอ ดวงตาตี่ลืมพรึบขึ้นมามองฉันเออไม่ใช่นะฉันแค่เออคิดว่า คิดคิดว่าจะต้องเออซื้อไข่เผื่อนายหรือเปล่านายกินเปลืองอ่ะฉันพยายามจะลุกขึ้นจากเตียงเพราะใจเจ้ากรรมอยู่ดีๆมันก็ดันเต้นผิดจังหวะเอาดื้อๆแต่กลับโดนมือใหญ่กดหัวเอาไว้ให้นอนอีกแล้วจะให้นอนอะไรก็บอกว่าจะไปนอนห้องนู้นไง จะไปไหนอีกล่ะเนี่ย ไปนอนห้องนู้นไงไปแล้วแต่พอฉันจะลุกขึ้น มือใหญ่ก็คว้าหัวให้ฉันนอนลงที่เดิมเฮ้ยไอ้นี่นี่ นอนนี่ดิ ใครจะไปนอนกับนายจะไปนอนกับหลานแล้วภูปล่อยได้แล้วนะ ขาใหญ่หนักๆเกี่ยวทับฉันเอาไว้ไม่ให้ฉันหนีไปไหนเฮ้ยนี่มันมากไปแล้วนะฉันหันหลังให้คนที่มันงี่เง่าบอกให้นอนแต่ก็ไม่ยอมปล่อยฉันให้ไป ปล่อยไปก็ไปนั่งทำงานห้องนู้นอีกนอนมันที่นี่ละรบกวนหลานจะนอนอยู่รบกวนฉันที่นี่ดีกว่านะ นี่ฉันยังเป็นเจ้าของบ้านอยู่ไหม แล้วคนหน้ามึนก็กอดฉันแล้วก็หลับเฉยเลย ถ้าจะเพลียจริงฮะพอได้ยินเสียงหายใจหนักๆฉันก็เลยพลิกตัวหันมามองคนที่หลับ ฉันไม่นึกเลยว่านายจะกลับมา ไม่ว่านายจะเป็นคนขับรถคนไร้บ้านคนบ้า ฉันก็ยินดีต้อนรับนายเสมอนะ ฉันอยากจะพูดว่า ขอบคุณนะ ฉันรวยเมื่อไหร่ เงินที่ยืมนายมาฉันจะคืนให้หมด ฉันกล้าพูดกับนาย แค่ตอนที่นายหลับนั่นแหละ พอนายตื่นขึ้นมา ความกล้ามันก็ไม่มีแล้ว ขอโทษที่คิดว่านายขโมยเงินไป ขอโทษที่ไม่ได้ตามหานายนะ ฉันหน้ามือลงบนหน้าของคนที่หลับไปแล้ว ฉันเองก็ควรจะไปนอนบ้างแล้ว ฉันพยายามจะยกขาหนักๆของผู้ออก แต่พอมันพ้นจากตัว แขนใหญ่ก็ตรงมารวบตัวฉันเอาไว้ทันที นอนนี่แหละ จะไปกลัวหลานทำไม สัญญาไม่ทำอะไรหรอกนะ คนที่กอดฉันจากทางด้านหลังพูดขึ้นมา ทำไมฉันต้องนอนกับนายด้วยล่ะ เดี๋ยวเธอก็ไปแอบคุยโทรศัพท์กับใคร ตีสามเนี่ยนะฉันจะไปคุยกับใคร คุยกับผีที่ไหนเล่า เช้าวันต่อมา ในที่สุดก็เข้าใจแล้วสินะ ถ้าจะมาว่าชุดแต่งงานแข่งกับฉันไม่ได้ ฉันให้เธอออกแบบชุดเพื่อนเจ้าสาวนี่ยะ ถ้าแค่นี้ยังไม่เข้าใจ ก็ทำงานร่วมกันไม่ได้ ฉันจะส่งแบบไปให้ลูกค้า ถ้าชอบ ชุดถึงจะได้เริ่มตัดเข้าใจไหม สายตาที่มองงานของฉันอย่างพิจารณามันทำให้ฉันดีใจจนบอกไม่ถูก เพราะครั้งนี้ฉันไม่ได้ถูกไล่ออกมาแบบทุกที คุณสสิคะ เออคือว่า เงินเดือนที่ขอเบิกรบกวน พิจารณาด้วยนะคะ พอดีฉันมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะคะ ฉันขอออกไปแบบหน้าด้านๆเลย ก็ฉันไม่รู้จะต้องทำยังไงอ่ะ ฉันไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้ว ฉันแค่เอาเงินในอนาคตมาใช้ คุณสัสิคงไม่ใจร้าย จะลองเอาไปคิดดูนะ ออกไปได้แล้วไป คุณสสิไล่ฉันออกจากห้องทำงาน แต่ในระหว่างที่ฉันจะเดินออกกลับเห็นแบบชุดแต่งงานแบบไทยประยุกต์ที่ละไม้คล้ายคลึงกับของฉันที่ฉันวาดส่งไป ให้คุณสสิเมื่อวันก่อน <laughs> ไม่หรอกนะ แกน่ะคิดมาก ทำไมคุณสสิต้องมาก๊อปงานฉันด้วย เขาเก่งจะตาย ฉันเดินออกมาจากห้องทำงานของคุณสสิ แต่ตาก็ยังหยุดมองงานของเธอไม่ได้ มันช่างเหมือนของฉันจังเลยอะ ด้านภูมา ผมอาศัยช่วงที่ลินนินไปทำงานและเด็กๆไปเรียน ไปตามที่เกิดเหตุอีกครั้ง อากาศในยามเย็นไม่ร้อน แต่ที่ร้อนคือความร้อนจากท่อไอเสียของรถที่ติดในยามเย็น ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ย้อนตามทางเลียบทางด่วน ที่ตอนนี้มีรถเนืองแน่นจนไม่ขยับ แต่สิ่งที่แปลกกว่าทุกวันคือวันนี้มีคนมากมายมาด้อมๆมองๆแถวเลียบทางด่วน เป็นชายฉกรรจ์ท่าทางแปลกๆ ที่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่ พวกนั้นมาดักรอผมกลับมาที่เกิดเหตุหรือเปล่า หรือผมจะคิดมากไป ผมรีบขับรถเข้าซอยทันที พวกมันเป็นพวกไหนนะ ถ้าเป็นพวกที่ทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุ มันอยู่ใกล้แบบนี้ไม่ดีแน่ ผมขับรถกลับไปอีกเส้นทางเพื่อรับลินินทันที วันนี้คงไม่ได้อะไรจากการสำรวจที่เกิดเหตุแล้วล่ะ ถ้าดึงดันต่อมันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อตัวผมเอง ผมจะต้องระวังตัวมากกว่านี้แล้วสิ ผมขับรถตรงดิ่งไปรับลินินที่ร้านแต่พอมาถึงกลับเจอไอพี่สองอะไรนั่นนั่งมองเธอทำงานจากอีกฝั่งของโต๊ะ ไอ้นี่มันว่างไปปะวะมามองอะไรนักหนาเนี่ยบ้าบอ แล้วนินไปนั่งให้มันมองทำไมผมรีบจอดรถแล้วเดินเข้าไปในร้านวันนี้ผมไม่ได้แต่งตัวเสื้อยืดกางเกงเจเจคีบหูหนีบอีกแล้วจะบอกให้ ขอโทษค่ะตอนนี้ร้านปิดแล้วนะคะมาใหม่พรุ่งนี้นะ มารับแฟนพรุ่งนี้ได้ยังไงจะรับแฟนกลับไปวันนี้ ประโยคของผมนั้นทำให้นินเงยหน้าขึ้นมาจากงานแล้วก็มองหน้าผม ผมเลยยักคิ้วให้เธอน้อยๆนี่น้อง นั่งรอก่อนได้เลยนะนินเขาทำงานใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวนินกลับได้เลยนะ พี่ปิดร้านให้ คนที่พูดไม่พูดเปล่ากับแตะไหล่ของยีนี่อย่างสนิทสนม พี่สองกลับได้เลยนะคะนินปิดร้านเองไม่ดึกแน่นอนค่ะ อย่าลืมเอาขนมของพี่ไปให้เด็กๆด้วยล่ะเด็กๆต้องชอบแน่มีแต่ของที่นินชอบเลยนะประโยคชวนคลื่นไส้ของไอพี่สองมันกำลังเพิ่มพูนความหงุดหงิดในใจให้ผมให้มากขึ้น <laughs> ร้านเดิมไหมคะหรือร้านใหม่ชอบที่สุดเลยขนมเบื้องเนี่ย ความกระหนุงกระหนิงของลินินกับพี่สองมันทำให้ผมหงุดหงิดถึงขั้นสุดจนเผลอกวาดของของมันลงถังขยะ ไม่เผลอตั้งใจ ผู้ นี่มันขนมของฉันทำไมนายเป็นคนแบบนี้พี่สองเขาอุตส่าห์ซื้อให้ฉันกับเด็กๆนะ แค่นี้ก็ซื้อใหม่ก็ได้มะ ทำไมเธอต้องมาหงุดหงิดใส่ผมด้วยไอ้แฟนเก่านี่ด้วยอะไรเนี่ย ไหนละเงิน อะไรที่ให้ไปไม่พอเหรอ ผมให้เธอไปตั้งเท่าไหร่แล้วทำไมมันถึงไม่เคยพอเลย ผมมองเธอเพื่อคาดคั้นคำตอบ เพราะก่อนจะไปผมเองก็ทิ้งของไว้ให้เธอขายเพื่อให้เธอได้ไปซื้อของดีๆกินบ้างทำไมยังต้องมาให้ไอ้แฟนนี้ซื้อขนมให้กินอีกอะ อ้าว คุณไม่รู้เหรอครับว่าพี่ชายลินินเป็นหนี้สองล้านพวกมันมาตามเอาที่นินอีกสองวันพวกมันจะมาเก็บดอกแล้ว สิ่งที่พี่สองอะไรนี่มันรู้ทำไมผมถึงไม่รู้ผมอยู่บ้านเดียวกับเธอแท้ๆทำไมถึงไม่รู้จักบอก นายให้ฉันมาตั้งเท่าไหร่แล้วว่าใครจะไปกล้าบอกอะแล้วนายมาโมโหอะไร เมื่อคืนเธอถามฉันว่ากลับมาทำไม ฉันกลับมาเพราะเห็นว่าเธอสำคัญแต่วันนี้ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันมันไม่ได้สำคัญสำหรับเธอเลย ผมส่งกุญแจรถคืนให้เธอ ตอนนี้จะสู้แฟนเก่าเธอยังไม่ได้เลยผมอยู่ข้างเธอแค่นี้ แต่เธอกลับเล่าให้แฟนเก่าฟังแต่ไม่เล่าให้ผมฟัง พอดีกว่ามั้ง อยู่ตรงนี้แล้วมันหงุดหงิด นินไหวไหมอะ เสียงไอ้แฟนเก่าที่มันกำลังโอ๋ยังงี่เง่าที่ผมลืมเอาไว้มันทำให้ผมต้องรีบกลับไปเก็บของของผมคืนชิ ไหวเหี้ยอะไรแล้ว บทคนดีมันหนังซ้ำกูเล่นไปแล้ว กลับมาทำไม เสียงสั่นเครือของคนที่เหมือนจะร้องไห้มันทำให้ผมต้องตอบคำถามของเธอ ลืมของได้ไหมล่ะ ผมเดินเข้าไปลากแขนยายตัวดีให้ออกมาจากร้าน ไปอยู่กับมันสองต่อสองได้ยังไงอ่ะผมดึงกุญแจรถออกจากมือเล็กๆของคนที่ผมเพิ่งจะคืนมันไปนั่นแหละ ทำไมเธอมันถึงได้น่าหงุดหงิดแบบนี้นะลินิน ฉันจะทำยังไงกับเธอดี แล้วผมกำลังหงุดหงิดอะไรนักหนาเนี่ย ขนาดจะเสียบกุญแจยังเสียบไม่ตรงรูเลย มือเล็กๆจับมือที่โกรธของผมจนสั่น ให้เสียบกุญแจ บอกเลย โกรธ โกรธอะไรอ่ะ ฉันสิต้องโกรธนาย ฉันยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยนะ แต่นายมาทิ้งอาหารของฉันหมดเลยอ่ะ ฉันหิวมากเลยนะ กลับไปกินไข่เลยไป เฮ้ย อะไรของยีนี่เนี่ย ผมอุตส่าห์ทิ้งเข็มขัดเอาไว้ จะได้ไม่ต้องมางกมากนัก ดันเอาเงินไปใช้หนี้จนไม่เหลือเงินกินข้าว นี่โง่หรือโง่เนี่ย ผมขับรถจากร้านของเธอโดยมีเธอนั่งซ้อนท้ายมาเงียบๆ ผมเองก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอทั้งนั้นน่ะ ผมหงุดหงิด ผมบิดใส่ทุกหลุมเพื่อแกล้งเธอ เพราะผมรู้ว่าเธอหวงรถมาก จะชอบพูดว่าขับดีๆเดี๋ยวล้อมันจะดุ้ง ผมก็เลยจัดใส่ทุกหลุมแบบเต็มแม็ก ไม่มีเบรกเลย แต่วันนี้เธอกลับไม่มีเสียงด่า มีเพียงแขนเล็กๆที่โอบกอดเอวของผมเอาไว้เท่านั้น ไม่ต้องมากอดเลย ผมโกรธเธออยู่นะ วันนี้แต่งตัวหล่อเนอะ ฉีดน้ำหอมด้วย แต่งตัวมาเพื่อรับฉันเลยเหรอ แล้วทำไมวันนี้เปลี่ยนทางกลับบ้านล่ะ คนที่พูดไม่พูดเปล่า เธอทำจมูกฟุตฟิตที่ด้านหลังคอของผมจนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ มันเล่นเอาผมขนลุกไปทั้งตัวเลย โอ้ ตรงนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ฉันน่ะก็หล่อเป็นปกติ เธอชมผมว่าหล่องั้นเหรอ บ้า ผมก็หล่อเหมือนทุกวันนั่นแหละนะ หรือวันนี้เป็นวันพิเศษ ไม่ใช่หรอก ผมตื่นมาก็หล่อแบบนี้เลย ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ ขี้โม้เก่ง มีเรื่องไหนไม่โม้บ้าง นี่ภู ฉันไม่ได้กลับไปชอบพี่สองนะ ฉันแค่หลอกกินของฟรีอะ เฮ้ย เธอนี่ยังชมผมไม่ทันไรก็ด่าผมซะแล้ว แต่ช่างเธอ เธอพูดสิ่งที่ผมอยากได้ยินแล้วล่ะ กะว่าจะหายโกรธไม่หายแล้ว จะกอดเขาแล้วก็ต้องกอดเขาให้มันแน่นๆหน่อยดี กอดหลวมๆแบบนี้ได้เหรอ นมยังไม่ชนหลังเลย ผมแกล้งขับรถปาดไปปาดมาเหมือนรีบไปตามหาควายที่หาย จนคนที่ไม่ค่อยจะได้ขับรถออกถนนใหญ่อย่างลินินกอดผมเอาไว้แน่น ก็แค่นี้แหละ แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว โอ้ยภูขับดีๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย ขับดีๆสิไอ้ภู ฉันกลัว เออสบายใจ ผมขับรถไปตามถนนใหญ่เส้นพระรามสองที่แน่นขนาดไปด้วยรถมากมาย แม้จะรู้ว่ามันอ้อม แต่ถ้ากลับไปทางเดิมอาจจะไม่ปลอดภัย นี่ นิน เปิดบัญชีฉันหน่อยดิ ใช้ชื่อเธอเปิดนะ ฉันอยากมีบัญชีอ่ะเผื่อฉันจะหางานทำอ่ะ ผมหันมาคุยกับคนที่ซ้อนท้ายในตอนที่รถกำลังติดไฟแดง ผมจะหางานทำในแบบของผม ผมไม่สามารถจะใช้ชีวิตแบบไม่มีเงินได้ตลอดไปหรอกนะ ทำไมไม่ใช้ชื่อตัวเองเล่าจะมาใช้ชื่อฉันทำไม ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เฮ้ยถามเก่งจังเลย ให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะน่าเปิดเบอร์โทรศัพท์ให้ฉันด้วย จะเปิดเบอร์ก็ต้องมีโทรศัพท์นะ ตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินซื้อให้นายอ่ะ สิ้นเดือนได้ไหม <sighs> ยายนี่จะไม่เข้าใจเขาว่าผมจะเอาตอนนี้หรือไง ผมขับรถพาเธอเข้าไปในห้างที่ใกล้ที่สุด เพราะว่าในห้างธนาคารจะเปิดถึงทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนนี้มันทุ่มหนึ่งแล้ว เยี่ยมจริงๆเลย เราเริ่มจากการเปิดเบอร์ก่อน เพราะว่าศูนย์โทรศัพท์มันปิดก่อนธนาคาร แน่นอนว่าถ้าเปิดแบบรายเดือนมันจะนาน อาจจะไม่ทันธนาคารแน่ๆ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ซิมแบบเติมเงินนั่นแหละ จะซื้อซิมมาใส่มันก็ต้องมีบัตรประชาชน ซึ่งผมไม่มี เปิดบัญชีต้องใช้บัตรประชาชนเช่นกัน มันก็เลยต้องให้ลินินทำให้ เมื่อได้ซิมมาแล้ว ผมก็เลยขอให้ทางเครือข่ายใส่ให้เลย พร้อมกับเติมเงินด้วยโฮ้ย ไอโฟน สิบเอ็ด Pro Max เลยเหรอ ไปเอามาจากไหนอะ เจ้านายให้มาไง เจ้านายนายนี่ใจดีจังเลยอะต่อไปนายก็ไลน์คุยกับฉันได้แล้วใช่ไหม คนที่สนอกสนใจโทรศัพท์ของคนอื่นจนลืมไปหรือเปล่า ผมจะไปเปิดบัญชี ผมดันเธอให้เข้าไปในธนาคารชื่อดังที่อยู่ไม่ห่างกันมากนัก ดีที่ว่ามันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ศูนย์เครือข่ายโทรศัพท์กับธนาคาร มันเลยอยู่ห่างกันไม่มาก และตอนนั้นเราเลยได้คิวเป็นคิวสุดท้ายพอดี ผมใช้เวลาที่ลินินไปเปิดบัญชีตั้งค่าโทรศัพท์พร้อมใส่รหัสเอาไว้อย่างดี วันเกิดจำไม่ได้วันสำคัญอะไรจำไม่ได้เลย การตั้งรหัสของผมเลยใช้ความพอใจล้วนๆ ผมไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ แต่ลินินทำได้ ผมใช้ชื่อเธอทำทุกอย่าง ซื้อของทำงานและรับเงินต่างๆ นาย ฉันเปิดบัญชีให้แล้วนะ อย่าเอาชื่อฉันไปทำอะไรแปลกๆล่ะ ดวงตากลมโตหลีลงเหมือนจะคาดคั้นเอาคำตอบ นี่ ลินิน เธอไว้ใจฉันไหม ผมจ้องตาเธอกลับ ด้วยตาที่มุ่งมั่น มือใหญ่ทั้งสองข้างจับลงที่ไหล่ของเธอ เพื่อให้เธอมองมาที่ตาของผม ไม่ กดเงินมาคืนฉันด้วย เปิดบัญชีมันห้าร้อยบาท บัตรอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ นายจะต้องคืนฉันด้วยนะ เอออะไรอ่ะ ไม่มีความมั่นใจให้กันเลยแถมทวงเงินด้วย ในตัวมีเงินเท่าไหร่ ผมถามถึงเงิน คนที่ถูกถามมีอาการลุกลี้ลุกลน ทำไม มีเยอะเหรอ ต้องเงียบๆนะ ฉันเบิกเงินล่วงหน้า มาจ่ายให้พวกเจ้าหนี้หนึ่งหมื่นบาทนะ อย่าพูดดังนะ เดี๋ยวโดนกระชากกระเป๋า คนที่พูดเอามือป้องปากเอาไว้อย่างกับว่ามันเป็นเงินล้าน เฮ้ย คนจะกระชากกระเป๋าก็เพราะว่าเข้าใจผิดจากการกระทำของเธอเนี่ยแหละ เอาเงินใส่บัญชีของฉันมาให้หมดเลย ฉันจะทำให้มันเป็นสองหมื่นได้ภายในสามวัน นายหายงอนแล้วเหรอ เออ ลืม งอนอยู่ ง้อต่อไปด้วยนะ อีกด้าน คุณอินครับ เจอแล้วครับ มีคนเห็นอยู่ที่ห้างบิ๊กดีแถวพระรามสองนะครับ ให้บอกท่านประธานไหมครับ เสียงจากลูกน้องที่รีบวิ่งมาบอกข่าวดีว่าเจอตัวภูวดลแล้ว มึงโง่ปะเนี่ย สั่งคนไปเก็บมัน อย่าให้คนของท่านประธานเจอก่อนเล่า ไม่งั้นจบเฮ่แน่ เออคือ เออพวกนั้นหายไปแล้วครับ คือรถมันติดมาก เออถนนเส้นนั้น พวกนั้นขับมอเตอร์ไซค์ เราตามไปต่อไม่ได้ ตอนนี้หายไปอีกแล้วล่ะครับ คำตอบจากคนเป็นลูกน้องทำให้อินทราเส้นเลือดในสมองเต้นกระตุกตุบตุบ เฮ้ย ไอ้พวกโง่ อินทราระบายโทสะใส่ลูกน้องด้วยฝ่ามือหลายทีที่ปล่อยให้คนที่หาตัวมาแรมเดือนหายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้ง เออ แต่พวกเราจำทะเบียนรถที่คุณภูวดลเธอขับได้นะครับ เอาไปเช็คก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนซื้อ <sighs> อ่า งั้นพวกมึงก็ช่วยกรุณารีบไปจัดการ เดี๋ยวนี้เลย โปรดติดตามตอนต่อไป อ้าว แย่แล้วสิคะ แล้วแบบนี้จะทำยังไงอะพวกคนร้ายรู้แล้วล่ะค่ะ พี่ภูจะทำยังไงต่อไป ไหนจะลินินอีก เรื่องราวมันเริ่มจะตื่นเต้นขึ้นไปทุกทีแล้วล่ะค่ะ พวกเราทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้พี่ภูกับลินินนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ